ก็สวัสดีครับผมชาวครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็นี้เป็น บรรยากาศเขาแหลมญาตินะครับผม ก็ดูครับ มี สวยมากครับ ซึ่ง ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ แต่ผ่านมาบ่อยครับ แต่ไม่เคยเข้ามา ก็บรรยากาศก็จะดีมากครับ น้ำทะเลก็ใส ใสมากครับผม เดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องหลังนะครับ ครับผม นี่เป็นบรรยากาศที่เดินนั่งรถสองแถวมาแล้วก็เดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ดูนะครับบรรยากาศโดยรอบๆนะครับผม ก็ ตรงนู้นที่เราเห็นไกลๆเนี่ยครับจะเป็นเกาะเสม็ดครับที่นั่งเรือข้ามฟากไปนะครับ ก็เป็น เหมาะสำหรับ ที่จะพักผ่อนนะครับผมก็ถ่ายพวกพรีเวดดิ้งพวกอะไรครับสวยจริงๆครับผม นี่เป็นสะพานนะครับ ตรงนู้นจะเป็นกระจกนิดนึงครับ อาจจะขาสั่นนิดนึงครับผมเดินไปเมื่อกี้นี้ก็ไม่เคย เหยียบกระจกครับกลัวมันแตก นี่จะเป็นเส้นทางที่ เดินนะครับ ครับบรรยากาศโดยรอบๆก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะได้ครับ สวยจริงๆครับสวย โอเคครับผมครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขกันนะครับ